หากพูดถึงอาชีพแปลกๆในญี่ปุ่น หลายคนอาจจะนึกถึงคนรับจ้างนอน หรือคนรับจ้างต่อคิว แต่มีอาชีพหนึ่งที่ฟังดูแล้วทั้งขนลุกและน่าสนใจไปพร้อมกัน นั่นก็คืออาชีพคนเช่าบ้านผีสิง หรือที่ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าจิโกะบุกเคนซูมิชิ หรืออาชีพนักล้างซวย ในญี่ปุ่นมีกฎหมายที่เข้มงวดมากเรื่องอสังหาริมทรัพย์ หากบ้านหรือห้องเช่าไหน เคยมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เช่น การเสียชีวิตแบบไม่เป็นธรรมชาติ หรือที่เรียกว่าจิโกะบุกเคน เจ้าของที่ดินหรือนายหน้าจำเป็นต้องแจ้งผู้เช่ารายต่อไปให้ทราบเสมอ ซึ่งแน่นอนว่าพอคนรู้ว่าห้องมีประวัติ ราคาก็จะตกฮวบหรือไม่มีคนเช่าเลย วิธีแก้ทางเทคนิค กฎหมายระบุว่าต้องแจ้งผู้เช่าคนถัดไปเท่านั้น ดังนั้นหากมีใครสักคนยอมเข้ามาอยู่เป็นคนแรก หลังจากเกิดเหตุจนครบสัญญา ส่วนใหญ่ก็คือ 1-2 ปี ภาระในการแจ้งผู้เช่าคนต่อๆไปก็จะหมดไป หรือเบาบางลงตามจรรยาบรรณ นี่คือจุดกำเนิดของอาชีพนักล้างซวย หน้าที่ของคนทำอาชีพนี้ต้องเจออะไรบ้าง อาชีพนี้ไม่ได้มีแค่การนอนเฉยๆ แต่เปรียบเสมือนการทดสอบระบบความเชื่อ และความปลอดภัยของห้องนั้นๆ อยู่จริง กินจริง นอนจริง ต้องย้ายเข้าไปใช้ชีวิตในห้องที่มีประวัติ ไม่ว่าจะเป็นเหตุฆาตกรรม หรือการตายอย่างโดดเดี่ยว รายงานสถานการณ์ บางสถานที่ให้เขียนรีวิว หรือบันทึกว่าพบเจอสิ่งผิดปกติหรือไม่ เพื่อสร้างความมั่นใจให้ผู้เช่าคนต่อไป ทำความสะอาดทางใจ เป็นเหมือนเครื่องฟอกอากาศในเชิงสัญลักษณ์ เพื่อให้ห้องนั้นดูมีชีวิตชีวาอีกครั้ง เดี๋ยวตอนหน้าแอดมินจะมาเล่าต่อถึงทานิชิ มัตสึบาระ บุคคลต้นแบบของอาชีพนี้จ้า
ทานิชิ มัตสึบาระ บุคคลต้นแบบของอาชีพนี้ หากจะพูดถึงอาชีพนี้ไม่พูดถึงทานิชิ มัตสึบาระไม่ได้เลย เขาเป็นดาราตลกตกอับที่ตัดสินใจรับงานอยู่บ้านผีสิง เพื่อเอามาเล่าเรื่องตลกและเขียนหนังสือ เขาย้ายไปอยู่บ้านที่มีประวัติมาแล้วนับสิบแห่ง ตั้งแต่ห้องที่มีรอยเลือดใต้เสื่อทัทมิ ไปจนถึงห้องที่เครื่องใช้ไฟฟ้าเปิดเองตอนตี 3 เรื่องราวของเขาโด่งดังมาก จนถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่อง Stigmatized Properties 2020 รายได้และสวัสดิการที่แลกมาด้วยความขวัญผวา ค่าจ้างมีตั้งแต่เงินเดือนประจำราว 100,000 ถึง 200,000 เยน หรือบางครั้งคือการให้อยู่ฟรีในทำเลทองกลางโตเกียว ความเสี่ยงไม่ใช่แค่เรื่องผี แต่เป็นเรื่องของกลิ่นที่ตกค้าง หรือสภาพจิตใจที่ต้องเข้มแข็งมาก เกร็ดน่ารู้ เว็บไซต์ Oshima Land ในญี่ปุ่นมีเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Oshima Land ซึ่งเป็นแผนที่รวมจุดบ้านผีสิงทั่วประเทศ โดยจะขึ้นสัญลักษณ์รูปไฟสีเหลืองในจุดที่มีประวัติคนตาย ทำให้นักล้างซวย หรือคนหาบ้านราคาถูก มักจะเข้าไปเช็คข้อมูลที่นี่เสมอ และมีเรื่องเล่าต่อจากนี้อีกนั่นก็คือ เรื่องที่มีนักล้างซวยคนหนึ่ง ซึ่งสามารถมองเห็นผี หรือวิญญาณที่อยู่ในห้องหรือบ้านที่มีคนตาย เขาคนนั้นก็ได้อยู่กินกับผีตนนั้น เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น กดหัวใจ กดติดตามไว้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าแอดมินจะมาเล่าให้ฟังจ้า